วันนี้อากาศสดชื่นแจ่มใสค่ะ ทุกวันในแผ่นดินพุทธนี้เป็นวันของความรัก รักที่สัมมารักเป็นโลกุตระเป็นอย่างไร หัวใจสำคัญคือความสะอาดค่ะ คือไม่มีความลึกลับ มีแต่ความตื่นรู้ รู้แจ้งนะคะสิ่งนี้ก็คือเราได้รับทราบความรักนี้มาจากพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ค่ะ ความรักของท่านไม่ได้เอาอกเอาใจ ความรักของท่านไม่ได้ตามใจใครให้ต้องเสียคน แต่ความรักของท่านที่ลุงเห็นชัดก็คือท่านจะตำหนิ สิ่งที่ ไม่ดีสิ่งที่เป็นบาป การกระทำที่เจือปนไปด้วยสิ่งไม่สะอาดท่านจะชี้ชัดๆกระนาบแล้วกระนาบอีกค่ะ ให้เราพัฒนาตัวเองขึ้นมาเป็นความรักที่บริสุทธิ์ขึ้นเรื่อยๆค่ะ ความรักของท่าน ท่านไม่ได้มอบให้เราและทุกคนจะมีเลย แต่ทุกคนจะต้องทำเองโดยการหยิบไม้กวาดและปุ้งเต้าขึ้นมาค่ะทำความสะอาดจิตใจของตนเอง นี่คือความรักของลูกหลานชาวอโศกคนหนึ่ง คือวันนี้รุ้งเริงธรรมธรรมชาติอโศกค่ะ ที่จะปฏิบัติการความรักนี้ส่งคืนกลับไปสู่พ่อครูสมณะโพธิรักษ์ค่ะ เมื่อไหร่ที่ลุงเห็นผีในตัวเอง เมื่อไหร่ที่ลุงเห็นความมืดดำมืดบอด ความลึกลับ ความไม่จริงใจนะ ความการมีสารพิษในจิตใจ ทุกอย่างนะคะ ต้องหยิบไม้กวาดและปุ้งเต้าขึ้นมาทำความสะอาดทันที เพราะว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้โลกนี้นะคะ ได้ประจักษ์ว่าสิ่งนี้เป็นความบริสุทธิ์หนึ่งเดียวในจักรวาลค่ะ เริ่มต้นที่ทุกคนจับไม้กวาดและปุ้งเต้าขึ้นมาในทุกๆวันทำความสะอาดใจของตัวเองนะคะ